ทานบารมีนะ คราวนี้ก็อยู่ในกรณีของวัตถุทานนะซึ่งจะเจาะลึกลงไป ที่ EP ที่ผ่านมาก็เรื่องของผู้ให้ทานนะผู้ให้ทานก็ได้มิติในเรื่องของเจตนานะส่วนในเรื่องของกริยาเนี่ยก็จะได้ไปลง ในมงคล38ประการนะซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกัน EP นี้จะไล่ลงเพื่อจะให้มาอยู่ในภาพของ ปัจจุบันของคนของการใช้ชีวิตมาเนี่ยนะ เพราะ ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องของมิติในการภาวนานะ ซึ่ง อาจจะแห้งนะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นนักบวชเนี่ย อาจจะขาดความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำหรือว่าขาดความต่อเนื่องมันจะแห้งๆแกรนๆหน่อยนะถ้าหากว่าปฏิบัติอย่างเดียวนะปฏิบัติอย่างเดียวเหมือนกับพระที่ทำปฏิบัติเนี่ย มันต้องมีการ ก็เรียกว่าการให้ทานการทำบารมี ทำบารมีซึ่งได้เล่าเรื่องว่าบารมีเนี่ยมันมาจากไอ้ศัพท์รากศัพท์ว่าพรหมนะพรหมคือเป็นผู้เป็นหลักปฏิบัติหลักที่เราควรที่จะทำนะ <laughs> ควรที่จะทำ คราวนี้ก็เกณฑ์อย่างพรหมจรรย์อย่างเงี้ยนะก็บารมีเป็นการทำบารมีที่เป็นคุณสมบัติที่มนุษย์ดีกว่าเทวดา <laughs> มนุษย์เนี่ยสามารถจะปฏิบัติพรหมจรรย์ได้อย่างเยี่ยมยอดแต่ว่าเทวดาไม่สามารถจะทำได้นะ ไอ้ที่ว่าทานที่ว่าอะไรพวกนี้ก็เทวดาก็ทำได้ยากนะ เพราะนั้น มาที่ทานบารมี เอา concept ก่อนนะ concept ของตัวทานบารมีคือการห้ามทานนี่ถือว่าไม่ใช่มิตร นี่อันนี้เลยนะเพราะนั้น ถ้าหากว่ามีใครบอกว่าอันนั้นทานไม่ได้อันนี้ทานไม่ได้อันนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่มิตรนะถือว่าไม่ใช่มิตรคือไม่ใช่ผู้หวังดี <laughs> คือเราเกิดศรัทธาที่จะทานนะ จะทานอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งในการทานนั้นต้องเป็นของที่คิดว่าดีนะ อาจจะไม่ดีในสายตาของคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าสายตาของเราเนี่ยมันดี <laughs> เหมือนกับไอ้นี่หลายพระสูตรที่พูดถึงเรื่องของ มีพราหมณ์ไปฟังธรรมะแล้วก็มีผ้าอยู่ผืนเดียวผ้าก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าต้องผัดกันกับเมียกับตัวเองเนี่ยไปฟังธรรมะวันหนึ่งไปฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วประทับใจมาก อยากจะทาน ผ้าผืนนั้นน่ะ อยากจะทานผ้าผืนนั้น <laughs> ก็พยายามที่ไป ตั้งแต่ ตอนเย็นเนี่ยตั้งแต่ตอนเย็นว่าจะทานแล้วก็ไม่กล้าทานเพราะว่ามันเป็นผ้าผืนเดียวที่ใช้ในบ้าน มา2 ทุ่มก็จะคือยามหนึ่งก็จะทานแล้วก็เป็นยามสองจะทานก็ไม่ได้ทานมาทานเรายามสามอย่างนี้นะ <coughs> ก็ได้บุญนะก็ได้บุญได้กุศลนะก็มีพระ